รับบทเป็นเหมียวซิล่าและคอยปกป้องหมู่บ้านแมว เกมนี้มีชื่อว่าเหมียวซิล่าครับ เป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี ที่เปิดให้เล่นแล้ววันนี้นะครับ ตัวเราคืออดีตแมวผู้ถูกรังแกและโดดเดี่ยว แต่พ่อของเราเหมียวคางเงะรุ่นที่สี่ได้ผนึกพลังของเหมียวซิล่าให้กับเรา ซึ่งอันนี้ผู้เล่นครับ คือตัวเราเนี่ยเป็นน้องแมวที่ได้รับพลังจากพระเจ้าในการกอบกู้หมู่บ้าน รูปแบบการเล่นก็คือเราสามารถเล่นแบบอัตโนมัติก็ได้ครับ หรืออัตโนมือก็แล้วแต่เหมาะกับคนขี้เกียจมากๆ หน้าที่ของเราคือกดหน้าจอเพื่อรับกล่องสมบัติเวลาเราต่อสู้เสร็จนะครับ ในการเล่นเกมนี้เนี่ยเราต้องพยายามฟาร์มเวลน้องเหมียวของเราให้กลายเป็นเหมียวซิล่าให้ได้ โดยการจะฟาร์มเนี่ยก็คือเวลาเราชนะใช่ปะมันจะได้เหมือนน้องแมวตัวต่างๆมา แล้วเราก็เอาน้องแมวเหล่านี้ไปอัปเกรดน้องเหมียวของเราให้กลายเป็นเหมียวซิล่าให้ได้ครับ ก็เหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละ ทุกครั้งที่เราเก่งขึ้นเนี่ยเราจะได้ skill สุดแกร่ง นอกจากนั้นในเกมนี้ยังมีระบบสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะครับ ตัวเกมเปิดให้เล่นบน